กลายเป็นประเด็นเดือดที่ร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งค่ะ หลังคุณปราปต์ปฎล สุวรรณบาง ได้เคลื่อนไหวโพสต์ Facebook ค่ะ บอกว่า #ปราปต์ปฎล สุดทนเลือดเข้าตา ท้าชน DSI ลั่นพร้อมแฉข้อมูลลับขบวนการตบทรัพย์ใครอยู่เบื้องหลังเรียกเก็บเงิน ค่าความยุติธรรม เมื่อไม่จ่ายก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน เชิญพี่น้องสื่อมวลชนพบกันวันที่ 7 มีนาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงาน DSI ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะ #DSI #Forex3D #แพะรับบาป #เลือดเข้าตา #หลังชนฝา และ #ปราบโกง #อำนาจในมือโจรค่ะ ล่าสุดนะคะคุณปราปต์ปฎลก็ได้เดินทางมายัง DSI เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มายื่นหนังสือขอทราบความคืบหน้าคดี ฐานความผิดร่วมกันฟอกเงินนะครับ ที่ทางDSIได้แจ้งข้อกล่าวหาผมไว้นะครับ ซึ่ง ผมได้รับการแจ้งข้อกล่าวหา เมื่อวันที่ไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับ เมื่อวันที่ 5 ตุลานะครับ เมื่อวันที่ 5 ตุลาที่ผ่านมานะครับ ปี 65 นะครับ ซึ่งณเวลานี้ก็เป็นเวลา 5 เดือนกว่าแล้วนะครับ ที่ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ ว่าคดีไปถึงไหนนะครับ วันนี้ก็เลยทำหนังสือมาขอทราบความคืบหน้ากับทางDSIนะครับ เพราะว่า ใน 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับผลกระทบกับชีวิตอย่างหนักนะครับ หน้าที่การงาน หมดเลยพังชีวิตพังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการกล่าวหาผมเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย แล้วก็ในวันที่ 5 ทางDSIได้บอกว่าให้ผม ทำหนังสือชี้แจงข้อกล่าวหา นะครับ แล้วก็นำส่ง DSI ภายใน 15 วัน ซึ่งผมก็ดำเนินการไปตามนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
นอกจากนั้นค่ะคุณปราปต์ปฎลนะคะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาคดีฟอกเงิน และเจ้าหน้าที่ค่ะก็ให้เหตุผลว่าที่แจ้งข้อกล่าวหาก็เพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายรถหรูที่เป็นของกลาง จึงเป็นเหตุผลให้เชื่อว่านั่นคือการนำทรัพย์ไปปกปิดซ่อนเร้น โดยพี่ปราปต์ปฎลเองค่ะก็ได้เผยว่าเรื่องนี้ได้เคยชี้แจงไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วเจ้าตัวยังทิ้งท้ายว่ายินดีให้ขุดให้ค้นประวัติเส้นทางการเงินทุกอย่าง เพราะชีวิตทำงานสุจริตเป็นเวลากว่า 5 เดือนแล้วที่มีเรื่องนี้เข้ามา มันทำให้ชีวิตผมพัง งานผมก็ไม่มี
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ